ที่เราเคยบอกว่าเราอุปการะเด็กคนหนึ่งที่เรียนเสริมสวยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังยังอุปการะอยู่นะครับผมรวมถึงน้องๆเอ่ออีกอีกสองคนด้วยแต่ก็จริงๆแล้วเราเราเราก็พิจารณาตามตามตามเหตุปัจจัยไปมากกว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้อุปการะแบบว่าทุกๆคนเลยอันนี้เราก็ต้องเอ่อมีความเชื่อมั่นเชื่อใจด้วยแล้วก็พื้นฐานต่างๆด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆส่วนมากที่ที่ผมช่วยเหลือก็ต้องมาจากแบบเอ่อคนที่รู้จักด้วยกันที่แนะนำกันมาเราก็ต้องมาดูประวัติต้องอะไรคือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องดูพวกนี้อยู่แล้วนะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะแบบว่าเออ เอ่อการดูแลเด็กจะได้แบบว่าดีไปเลยไม่ใช่แบบว่าเออมาเลี้ยงเลี้ยงดูแล้วก็แล้วก็เลี้ยงดูไม่ดีทิ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นคือคือเราก็ทำจนจนเขาโตจนเขาจบมหาลัยอย่างเงี้ยทุกวันนี้น้องๆที่สองคนที่จบมหาลัยไปคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วอีกคนหนึ่งก็ยังยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็ยังติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบขาดอะไร
แล้วน้องที่เขาเรียนเสริมสวยตอนนี้เขาเรียนเป็นยังไงบ้างคะใกล้จบหรือยังคะ
เอ่อจริงๆแล้วตัวตัวเอ่อน้องนั้นอยู่ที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 ่อุดรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอุดรใช่ๆก็ก็จริงๆก็ติดติดก็คือคุยกับคุณคุณแม่กับอ่าเพื่อนแม่ที่เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่
เราดูแลขนาดไหนยังไงบ้าง
ดูแลขนาดไหนยังไงบ้างเหรอครับผมอันนี้เราก็ดูแลเอ่อเราต้องพิจารณาจากว่าฐานครอบครัวนะครับผมอะไรที่ขาดอะไรที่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 เกินในในส่วนของครอบครัวหรือว่าสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่เขาเจอมาหรืออะไรต่างๆนานาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเราเราก็ต้องมาพิจารณาว่าเราช่วยเหลือในด้านแบบไหนก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยกันอะครับผมก็เหมือนกับแม่สอนลูกอะไรประมาณนี้แหละใช่
คือเรายังส่งเงินให้ทุกเดือนใช่ไหมคะ
ไปกี่
ส่งนะครับส่งนะครับใช่ครับ
หลังจากนี้เราจะมีการ
ตอนนี้เราดูแลไปกี่คนแล้วครับ
จริงๆทั้งหมดนี้ประมาณเอ่อสาม สามถึงสี่คนนะแต่ว่าเดี๋ยวล่าสุดวันที่สิบเอ็ดสิงหานี้ก็จะมีเอ่อเรียกว่างานเอ่อผ้าป่าวันแม่นะครับเอ่อเทิดพระเกียรติวันแม่แห่งชาติก็จะจัดขึ้นที่เอ่อโรงเรียนเอ่อนครขอนแก่นก็จะมีทุนการศึกษาให้น้องๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะแบบช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นการทุนการศึกษากระจายกระจายซะมากด้วยอะไรเงี้ย
แต่แบบไม่ได้แบบดูแลเป็นรายบุคคลเท่าไหร่
ดูแลรายบุคคลตอนนี้ยังยังยังไม่มียังไม่มีเอ่อความคืบหน้าอะไรมากครับ
อย่างน้องคนนี้เราก็ส่งไปได้ไกลแล้วตอนนี้เราจะมี plan รับเพิ่มอีกไหมคะ
plan รับเพิ่มไหมอันนี้อันนี้เอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันบอกไม่ได้แล้วก็ต้องต้องถือว่าเป็นตามโอกาสมากกว่า
กรณีของน้องคนนี้
ส่วนใหญ่คือพิจารณาจากอะไรอะ
พิจารณาจากอะไรเหรอครับคืออย่างหนึ่งคือน้องๆแต่ละคนเนี่ยอ่าเป็นน้องๆที่คุณครูนะครับผมในในโรงเรียนนั้นอ่าลงความเห็นกันว่าต้องต้องการคนช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของกำลังใจอันนี้ก็จะมีอ่าการการประชุมกันมาจากมาจากทางแม่ทางผมแล้วก็ทางคณะอาจารย์ของโรงเรียนโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนนั้นนะครับผมแล้วเราก็จะมาลงความเห็นว่าอ่าเคสไหนที่ สำคัญที่สุดเคสไหนที่เหมาะที่สุดที่จะต้องการได้รับความช่วยเหลือจริงๆบางคนเนี่ย เรียนอยากเรียนมากแต่ด้วยความที่ว่าพ่อแม่ทำงานไม่อยู่กับที่ทำงานไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้นะครับผมน้องๆเนี่ยก็ต้องย้ายตามไปด้วยอะไรเงี้ยมันมันจะมีหลายเคสบางทีน้องๆอยากเรียนเราก็จะ ให้น้องๆมาเรียนแล้วก็แต่อยู่ในความดูแลของอาจารย์อะไรเงี้ยเรื่องเรื่องของเรื่องของเงินเรื่องของอะไรเงี้ยก็จะให้อาจารย์ที่ที่ที่รับอาสาในการดูแลน้องๆเนี่ยเป็นคนเหมือนกับเป็นผู้ปกครองแทนพ่อแม่อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ไหนๆเราก็ดูแลจริงจังทำบุญอย่างนี้เราไม่ทำเป็นมูลนิธิเลยฮะตั้งใจไหมฮะ
เอ่อผมว่ามันเป็น เรื่องละเอียดอ่อนนะครับเรื่องพวกนี้ผมว่าถ้าไปถึงขั้นมูลนิธิเลยเนี่ย ผมไม่มีความจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าจำนวนเงินเราไม่ได้จำนวนเงินที่เยอะมากมายเป็นพันล้านเป็นร้อยล้านเป็นสิบล้านอะไรนะเรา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 ช่วยเหลือด้วยด้วยความที่ว่าเราพอดีตัวมากกว่าถ้าช่วยจนหมดตัวอันอันนี้ก็ก็ก็คงไม่ไหว
แล้วในกรณีของ ในกรณีของน้องคนนี้ตอนที่แบบว่าเขาต้องส่งเสียงเลี้ยงดูคุณตาคุณยายตอนนี้เขาแบบมาปรึกษาอะไรเราบ้างไหมคะ
คุยครับคุยครับเอ่อจริงมัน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 มีอะไรละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะครับผมใช่
ตรงนี้คนจะมองว่าเรากลายเป็นพระเอกสายบุญไปแล้วตรงนี้เรารู้สึก
จริงๆอย่างหนึ่งคือที่แม่บอกก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราเราได้มาเราก็ตอบแทนให้กับสังคมไปนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่ทำทำได้ก็ก็ก็พยายามจะทำให้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อเรื่องของบุญเรื่องของอะไรมันเป็นตามประเพณีคนไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแล้วสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันก็น่าจะเป็นเรื่องของเด็กหรือว่าเยาวชนหันออกไปหาสิ่งเย้ายวนใจหรือว่าข้างนอกมากเกินไปคือมันต้องครึ่งๆกลางกันอย่างหนึ่งก็คือมาชำระจิตใจให้สะอาดด้วยด้วยด้วยสภาวะของเรื่องเรื่องเรื่องของความเป็นบุญหรือว่าเรื่องของความเป็นธรรมะอะไรเงี้ยดึงเข้ามามันก็จะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม ใช่
เอาเรื่องถึงตุ๊กตาแซลมอนให้ยังไงฮะ
อะไร
ไม่มากเลยฮะ
ตามนั้นแหละครับผม
เป็นไงเราซื้อให้เพราะอะไร
ครับผม กินได้ครับมีซาซิมิซูชิมีหมดครับผม
คือไงฮะเราซื้อให้ยังไงฮะถึงไม่ถึงซื้อให้
ก็เห็นว่ามันน่ารักดีมันน่ารักดีใช่ใช่แล้วน้องแบบบางทีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ เผลอๆอาจจะแบบเดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเออเผื่อแบบติดรถติดอะไรไปด้วยได้อะไรเงี้ย
อยากให้ติดตัวตลอดเวลา
อ๋อไม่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 ครับไม่ครับก็แค่แบบเอ่อซื้อไว้ให้อะไรเงี้ยเออเนื่องในโอกาสแบบเอออยากอยากให้อะไรเงี้ยอยากให้โอกาสอยากจะให้ใช่
ปลื้มไหมคะญาญ่านอนกอดด้วย
อ๋อน้องวางโซฟานี่ครับ
เขาว่ายังไงบ้างคะตอนให้
ก็ก็ตกใจครับผมแบบให้อะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ยแต่แต่ก็คงคงชอบครับ
เป็นเหมือนตัวแทนตัวเองหรือเปล่า
เอ่อไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าชอบกินปลาเหมือนกัน
ไม่ใช่
ทำไมต้องเขิน
ไม่ได้เขินเลย
เราซื้ออะไรอย่างนี้ให้น้องเขาบ่อยไหมคะ
เอ่อก็ไม่ค่อยนะครับอาจจะเป็นตามงานวันเกิดเอยหรือว่าปีใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
แต่เหมือนชิ้นนี้ถูกใจมากเพราะว่าใช้บ่อยมากๆ
จริงเหรอฮะ เห็น
น้องกลัว
เออไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมนั่นนั่นก็อยู่ตรงโซฟาอะไรเงี้ยมันมันเห็นในอินสตาแกรมเพื่อนเขาก็ไปกันใช่ไหมเออเพื่อนก็แบบว่าใช้ใช้ก็แชร์ดีฮะดีฮะ
เลยคะช่วงนี้ใกล้วันแม่เราพาเตรียมพาคุณแม่ไปไหน
เออวันที่สิบสองก็ว่างเหมือนกันครับน่าน่าจะพาครอบครัวไปทานข้าวกัน
จะไปทำไปทำที่
ชวนน้องไปด้วย
ญาญ่าได้ไหม
ทำกับข้าวที่บ้านอะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ อ่าไม่ครับไม่ครับก็ก็น่าจะไปกินข้าวกันแค่คุณพ่อคุณแม่ครับอืม
แล้วแม่แก้วสอนญาญ่าทำกับข้าวเป็นไงครับสุกี้ญี่ปุ่นอร่อยไหม
เออเห็นมีคนแซว
อ๋อวันวันนั้นก็กินกันหลายคนนะครับจริงๆแล้วน้าๆมาจากขอนแก่นก็เยอะเราก็เลยเออแบบว่าได้มีโอกาสนานๆทีได้เจอกันก็เลยแบบว่าเออนัดกันมากินข้าวอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรก็กินเหมือนกันปกติแหละใช่ไม่มีอะไร
แต่คือทำเองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทำเป็นแม่ครัวได้ไหมคะ
เออจริงๆก็ก็ก็ช่วยๆกันทำหลายๆคนนะครับผมเพราะว่ามื้อนั้นก็ก็มื้อหนักเหมือนกันก็กินอะไรสุกี้ยากี้กัน
ฝีมือน้องเป็นไงบ้างครับพี่
ค่ะล่าสุดเหมือนน้องก็โดนกรณีดราม่าเรื่องเป็นขนมมะโต
ครับเอาครับผม
เราเป็นห่วงน้องหรือดูข่าวไหม
เอ่อพอได้ทราบข่าวมาเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ detail อะไรเยอะมากครับ
น้องได้มีคุย
ได้ให้กำลังใจอะไรเขาไหมคะ
เอ่อก็ก็ก็ไม่ได้ถามนะไม่ได้ถามเรื่องนี้ใช่ มันก็มันก็เป็นปัญหาที่ที่ที่เอ่อต้องต้องต้องไปไปแก้ไขกันหมายถึงว่าเรื่องเรื่องเรื่องกับกองละครด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยต้อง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 ไปฟังผู้ใหญ่ตอบอะไรอีกทีหนึ่งใช่
น้องเขามีเครียดปรึกษาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ ก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน ตอนนั้นผมก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วย
เราคาดว่าเราจะโทรไปให้กำลังใจหรืออะไรน้องไหมคะ
เอ่อคงคงไม่ต้องหรอกครับผมใช่
โอเคนะ